เอาจากนี้ไป มาฟังธรรมะ <coughs> พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้เป็น พุทธโอวาท สัพพปาปัสสะอกะระนัง ห้ามไม่ให้ทำบาปทุกสิ่งทุกประการ สอง กุศลสู้ปสัมปทา การยังกุศลเจริญกุศลทานกุศลศีลกุศล ภาวนากุศลให้ถึงพร้อม เหมือนครูบาอาจารย์ญาติโยมแม่ชีแม่พราหมณ์ พากันปฏิบัติอยู่ทุกปีทุกปี สุดท้ายสจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ขาวผ่อง ให้บริสุทธิ์หมดจด จากอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวง อันนี้คือพุทโธวาท ที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์แสดงไว้เหมือนกันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาจะได้ นำมาอธิบายตามเหตุตามสมควรเด้อ ตั้งใจฟังสักนิด ทำจิตให้สบายสบาย ก่อนอื่น <coughs> หลวงตาจะยกชาดกสักเรื่องหนึ่ง มาทำความเข้าใจ ทำไมพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จึงห้ามไม่ให้ทำบาป พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ สอนเหมือนกันคือห้ามไม่ให้ทำบาป เพราะอะไร เพราะบาปนั้นมันเป็นสภาวะที่ทำให้ชีวิตของคนทั้งโลก เดือดร้อนวุ่นวาย ได้รับความทนทุกข์ทรมานนานาประการ เพราะผลแห่งบาป อย่างบางภพบางชาติ บางคนเป็นผู้ชาย ก็อาจจะกลายเป็นผู้หญิงได้ เพราะบาป น่าคิดไหม ไม่แน่นะ ยกตัวอย่าง เรื่องของนางอิสิทาสีเถรี หลวงตาไปศึกษาดูแล้วในเถรีคาถานะ น่านำมาชี้แจง ทำความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักธรรมะ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทำไมจึงไม่ให้ทำบาป ฟังเรื่องของอิสิทาสีเถรี นางอิสิทาสีเถรีนี้ <coughs> เกิดมาเป็นมนุษย์ อยู่ในตระกูล ที่มีโภคะสมบัติมาก พ่อแม่เป็นมหาเศรษฐีประมาณแปดสิบโกฏ มีลูกสาวคนเดียว สวยด้วย กิริยามารยาทงดงามด้วย ดีทุกอย่าง อิสิทาสีเนี่ย ทั้งรวยทั้งสวยทั้งดี เมื่อเจริญวัยมาตามลำดับ จนสมควรจะมีครอบครัวได้ พ่อผู้เป็นมหาเศรษฐีทั้งแม่ ก็อยากจะให้ลูกสาวนั้นมีครอบครัว ในที่สุด มหาเศรษฐีอีกเมืองหนึ่ง มีลูกชายคนเดียว ก็เลย มาขอ แต่งงานกันอย่างมโหฬาร ค่าสินสอด ไม่มีใครเสมอเหมือน อิสิทาสีก็ไปอยู่กับสามี <coughs> ไปอยู่กับพ่อผัวแม่ผัว อิสิทาสีคนนี้ ไม่เย่อหยิ่งจองหองดีดี เห็นพ่อแม่ของสามีนี่อ่อนน้อมถ่อมตนเคารพ บูชา ทุกประการ ปฏิบัติสามีเยี่ยงทาส ทั้งๆที่ ทาสกรรมกรผู้ชายผู้หญิงมีมาก แต่อิสิทาสีคนนี้ดูแลสามี เหมือนทาส ทำกับข้าวทำอะไรต่างๆให้สามีกิน พัดวีให้ ซักผ้าซักอะไรให้ ถูบ้านถูเรือนดูแลทุกสิ่งทุกอย่างดี ดี สามีก็ อยู่ด้วยกันมา ส่วนพ่อสามีแม่สามีอิ่มใจว่าได้สะใภ้ดีมาก อยู่มา ประมาณเดือนเศษๆหรือเกินสองเดือนนี่แหละประมาณนั้นนะนะ สามี ลูกของมหาเศรษฐีไม่รู้เป็นยังไง ภรรยานี่ดีดีแต่มันเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง เห็นภรรยาทำอะไรต่างๆก็ตาม ทำดีนั่นแหละแต่มันเบื่อ ในที่สุดก็เลยบอกพ่อกับแม่ว่าคุณพ่อครับคุณแม่ครับ ผมขอลาคุณพ่อคุณแม่หนีไปที่อื่นเถอะ พ่อกับแม่ก็เลยถามลูก จะไปยังไง สะใภ้เขาดีแสนดี ลูกชายก็บอกพ่อกับแม่ว่าดีครับ เขาทำดี แต่ผมเบื่อ เห็นไหม พ่อกับแม่ก็พยายามประคับประคอง แต่ลูกชายก็เลยพูดคำหนึ่งว่าถ้างั้นก็ให้สะใภ้ อยู่บ้านกับพ่อกับแม่เสีย ผมจะหนีเอง เพื่อรักษาลูกของตัวเองไว้ก็เลยยอมเอาสะใภ้ไปกลับไปส่ง ที่เมืองอุเชนี อิสิทาสีก็มาคิดว่าเราทำดีกับสามีถึงขนาดนี้เอาใจทุกอย่าง ทำไมสามีจึงเบื่อเรา น้อยใจ ส่วนพ่อแม่ของอิสิทาสีก็ ไม่สบายใจสงสารลูก อยู่มา <coughs> พ่อกับแม่ของอิสิทาสีก็มาคิดกัน เขาอาจจะ คิดว่าเขามีทรัพย์มาก เท่ากันกับเรา เขาไม่ง้อเรา เขาจึงทิ้งลูกสาวเรา เพราะฉะนั้นเราจะเอาลูกสาวของเราเนี่ยไปแต่งงานกับ มหาเศรษฐีแต่มีทรัพย์น้อยกว่า ค่าสินสอดก็น้อยกว่า ในที่สุด ก็ได้ไปอยู่กับสามีคนที่สอง อิสิทาสีก็พยายามทำดีเหมือนเดิม ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเวลานอนบำรุงสามี เหมือนทาสเหมือนนางทาสี เมื่อทำไปทำไปประมาณเดือนหนึ่ง สามีคนนี้ก็บอกพ่อกับแม่ว่า คุณพ่อครับคุณแม่ครับ ผมขอลาคุณพ่อคุณแม่ หนี ผมไม่อยากจะอยู่ ร่วมบ้านหลังเดียวกันกับอิสิทาสีคนนี้ น่าคิดไหม พ่อแม่ก็คิดพูดเหมือนกันกับตระกูลที่แล้วมา เขาดีลูก ทำไมลูกจึงเบื่อเขา พ่อแม่เห็นแล้วนี่มีแต่ความปลื้มใจว่าได้สะใภ้ดีมาก ลูกชายก็พูดเหมือนเดิม ดีครับ แต่ผมเบื่อ ในที่สุด ก็พูดเหมือนกัน ก็เลยเอา สะใภ้ไปส่งคืนอีก นี่ได้เดือนหนึ่งนะนี่คนที่สองเนี่ย ทีนี้อยู่มาทีนี้อิสิทาสีก็น้อยเนื้อต่ำใจ ส่วนผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็สงสารลูก อยู่ไปอยู่มาไม่นานเท่าไหร่นัก เห็นหนุ่มคนหนึ่งเที่ยวขอทานอยู่ เป็นคล้ายๆนักบวชนี่แหละนักบวชนอกพุทธศาสนาของเรา แต่มีเมียได้ ยังเป็นหนุ่มอยู่ พอเห็นปุ๊บมหาเศรษฐีก็เลยว่าพ่อหนุ่ม ทิ้งกะลาขอท้าขอทานเถอะ มาเป็นเขยพ่อไม่ต้องขอทาน มาอยู่กับลูกสาวของเราเท่านั้นเอง กินจากนี้จนตายก็ไม่หมดไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น ขอให้มาอยู่กับลูกสาวฉัน ไอ้หนุ่มขอทานก็อื้ออื้อดีเหมือนกัน ไม่เราไม่จำเป็นต้องไปขอทานก็มีข้าวกินมีที่อยู่ที่อาศัยสะดวก ก็เลยเอากะลามะพร้าวขอทานนะ ให้เศรษฐีผ้าขี้ริ้วก็ให้เศรษฐี ก็เลยไปอยู่กับอิสิทาสี อิสิทาสีก็ทำดี ดีเหมือนเดิม เห็นไหม ดูแลสามีเหมือนทาส อยู่ไปอยู่มาประมาณสิบห้าวัน หนุ่มขอทานคนนี้ก็เลยไปบอกพ่อ เศรษฐีว่า คุณพ่อครับ ผมขอกระเบื้องขอทานคืนเถอะครับ กะลาขอทานคืนผ้าขี้ริ้ว ขอคืนเถอะครับ ผมจะไปขอทานต่อ ผัวคนที่สามอยู่ได้สิบห้าวัน เศรษฐีก็เลยบอกว่า ลูกสาวเราไม่ดีเลยท่าน ดีครับ อ้าวดีทำไมจึงจะหนี ไม่รู้เป็นยังไงมันเบื่อ ในที่สุดก็เลยไปขอทานต่อ ลองคิดดูดิว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเป็นเช่นนั้นอิสิทาสีก็เลยน้อยเนื้อต่ำใจในบุญวาสนาบารมี เป็นมหาเศรษฐีด้วย สาวด้วยดีด้วยทำไมผัวจึงทิ้งเราถึงสามคน น้อยเนื้อต่ำใจในบุญวาสนาบารมีของตัวเองเสียอกเสียใจ น้อยเนื้อต่ำใจคิดไปคิดมาก็คิดอยากจะลาพ่อแม่ไปตายดาบหน้า พอคิดไปคิดมาอย่างหนึ่งก็ หรือเราจะบวชดีกว่า ตอนเช้าขึ้นมา ภิกษุณีชินชัตตา ก็เลยมาบิณฑบาตบ้านของเศรษฐีอิสิทาสีนั้น อิสิทาสีเห็น เกิดศรัทธาเลื่อมใส เราไม่ต้องคิดจะไปตายดาบหน้าหรอก เราบวชดีกว่า ก็เลยเชื้อเชิญนางภิกษุณีเข้าไปในบ้าน เศรษฐีกับภรรยากับลูกสาว ก็อุปถัมภ์บำรุงจนอิ่มหนำสำราญทุกประการ เสร็จแล้วอิสิทาสีก็เลยเข้าไปกราบ ภิกษุณีนางชินชัตนางภิกษุณีชินชัตตา พระแม่เจ้า ดิฉันอยากจะบวช เศรษฐีกับภรรยาเห็นลูกปรารภอย่างนั้นก็เลยลูก ไม่ต้องบวชก็ได้ เราทำบุญ บำรุงภิกษุณีที่มาใครมาก็ตาม เราจะถวายภัตตาหาร อุปถัมภ์บำรุงทุกคนไป ดีกว่าลูก ส่วนลูกสาวก็เลยบอกว่า คุณพ่อครับคุณแม่คะคุณ พ่อคะ ดิฉันเกิดขึ้นมานี้ มันมีสิ่งสะเทือนใจมาก คงจะเป็นเพราะบาปกรรมที่ลูกได้สร้างมา เพราะฉะนั้นลูกขอโอกาสคุณพ่อคุณแม่บวช ลูกจะจัดการ ทำลาย กรรมอันเป็นบาปนี้ให้พินาศฉิบหาย หมดสิ้นไปจากลูก พอ อิสิทาสีผู้เป็นลูกสาว ปรารภอย่างนั้นพ่อกับแม่ก็สงสารลูกก็เลยอนุญาตให้ลูกบวช เมื่อลูกบวชแล้ว พ่อแม่นำลูกไปบวช อิสิทาสีก็ตั้งใจปฏิบัติ เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา เมื่อเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาไปตามลำดับด้วยความตั้งใจเห็นไหม ทีนี้บุญสร้างมามากทีนี้ ก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้การประพฤติปฏิบัติธรรมนั้น เดินจงกรมนั่งภาวนาไปตามลำดับ ก็สามารถยังจิตให้เข้าถึง มรรคผลนิพพานได้เลย ภายในเจ็ดวันนั้นเอง เห็นไหม ได้บรรลุวิชชาสาม ไม่ใช่ธรรมดานะ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติหนหลังได้เลยครูบาอาจารย์ญาติโยมทั้งหลาย ระลึกได้หมดเลย จุตูปาตญาณ แล้วรู้จักใครตายแล้วจะไปเกิดที่ไหนรู้ทั้งนั้น อาสวัคยญาณ ปัญญาทำให้สิ้นอาสวะกิเลส เห็นไหม อิสิทาสีก็เลยเป็นพระอรหันต์ นี่ผู้หญิงนะนี่นะ เวลาบุญจัดสรรให้เป็นอย่างนั้น ถ้าเราจะพูดให้มันชัดเจนแล้วค่อยฟังทีหลังถ้ามันมีโอกาสนะ เมื่อได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว วันหนึ่งได้คุยกับ โพธิภิกษุณี ที่อยู่ด้วยกัน ไปบิณฑบาตกลับมาแล้วก็พิจารณาอาหารทั้งสองก็อิ่มพอดีพองามแล้ว ก็เลยมาคุยกันสนทนาธรรมกัน โพธิภิกษุณีก็เลย ขอโอกาสอิสิทาสีเถรีว่า ข้าแต่แม่เจ้า แม่เจ้านี่ เป็นลูกของมหาเศรษฐี ในเมืองอุเชนี แล้วก็ยังหนุ่มยังสาวด้วย สวยด้วยสาวด้วย รวยด้วย ทำไมแม่เจ้าจึงออกบวช ครูบาอาจารย์พระสงฆ์แม่ชีแม่พราหมณ์ญาติโยมทั้งหลาย ภิกษุณีสนทนาธรรมกัน อิสิทาสีก็เลยบอกว่าแม่เจ้าอยากจะฟังไหม เรื่องราวของดิฉัน โพธิภิกษุณีก็เลยบอกว่าอยากจะฟัง อิสิทาสีก็เลยถ้างั้นแม่เจ้าจงตั้งใจฟังเถิด นี่เราจะได้ศึกษาครูบาอาจารย์แม่ชีแม่พราหมณ์ญาติโยมทั้งหลาย อิสิทาสีก็เลยระลึกชาติของตนเองได้รู้จักหมดทุกประการ ก็เลยปรารภให้โพธิภิกษุณีฟังว่า ดูก่อนแม่เจ้าโพธิภิกษุณี ตั้งแต่ก่อนนั้น ดิฉัน เป็นผู้ชาย เห็นไหม เป็นผู้ชาย หลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกันมาแล้ว ดิฉันน่ะเป็นผู้ชาย เป็นหนุ่ม เป็นนายช่างทอง อันนี้เพื่อเราจะได้ศึกษาว่าผู้ชาย เป็นผู้หญิงได้ด้วยเหตุอะไร ฟังเด้อญาติโยมไม่ออกก็ดี บางเธออาจจะเป็นผู้ชายมากก็ได้เด้ คืออิสีทาสีนี่ ดิฉันเป็นนายช่างทองเป็นหนุ่ม มีทรัพย์มาก เราร่างกายกำยำด้วย เห็นไหม แต่ว่าดิฉัน เคยไปโลเล คบ ภรรยาคนอื่น พูดง่ายๆก็คือไปร่วมรักกับภรรยาของชายอื่น นี่ระลึกชาติหนหลังได้เลย ดิฉันเป็นผู้ชาย เพราะไปโลเล กับภรรยาของคนอื่น ตายจากชาตินั้น ดิฉันก็เลยลงนรก เห็นไหม ที่พระพุทธเจ้าว่าสัพพปาปัสสะกรณังห้ามไม่ให้ทำบาปทุกชนิดจือไว้เด้อ ไปตกนรกอยู่ตลอดกับอยู่ตลอดกันเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดในนรกเพราะมันบาปมากไปเล่นชู้ภรรยาคนอื่น ไม่เว้นใครนะ เพราะกรรมมันเป็นผู้จัดสรรให้ เมื่อไปเล่น ชู้กับชายอื่นตายแล้วก็เลยจิตใจเศร้าหมองก็เลยไปตกนรก เวียนว่ายตายเกิดในนรกอยู่ตลอดกับตลอดกัน นับไม่ถ้วนเลยเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดในนรกใช้กรรมอันเป็นบาปในนรก เมื่อใช้กรรมไปตามลำดับ จนบาปกรรมที่ว่ามันหนักหนัก มันเบาบางลงบ้าง จากนรกไปไหน ก็มาเกิดเป็นในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเป็นลิง เห็นไหม เข้าท้องลิง เมื่อเกิดมาแม่ลิงคลอดออกมาได้เจ็ดวัน จากโขลงลิงลิงตัวผู้ใหญ่ๆนะ ก็เลยมากัดพวงสวรรค์ ขาดแล้วก็ตายเกิดได้เจ็ดวันเป็นลิง จากนั้นดิฉัน ก็ไปเกิด ในท้องแพะ จากลิงแล้วไปเกิดในท้องแพะ <coughs> แม่แพะคลอดออกมา สิบสองปี เจ้าของเขาก็เลยมาตัด อวัยวะเพศของฉันขาดเลย แล้วก็เกิดหมู่หนอนชอนชัย เป็นแพะกระจอกในที่สุดก็ตาย ตายจากแพะ ก็ไปเกิดในท้องของวัว เห็นไหม แม่วัวคลอดออกมา ได้สิบสองเดือน ก็เลยถูกตอน เห็นไหม <coughs> เป็นลิงผู้แพะตัวผู้วัวตัวผู้ เห็นไหม ถูกตอน เมื่อถูกตอนแล้ว ดิฉันก็เป็นโคกระจอก เกิดโรคนานาประการในที่สุดก็ตาย ตายจากวัว อันนี้เพราะ ตกนรกก็ดี เกิดในท้องลิงก็ดีถูก จากโขงกัดตาย มาเกิดในแม่แพะถูกตัด เกิดในโคถูกตอนก็ตาม เป็นผลของ ดิฉัน ที่เล่นภรรยาคนอื่น เห็นไหม บอกนางโพธิภิกษุณีอย่างนี้ เมื่อตาย